ไปที่ Insert นะครับ แล้วก็ไปที่ Screen Recording ครับ จากนั้นก็ไป Select Area นะครับ แล้วก็เลือกพื้นที่ที่เราต้องการที่จะบันทึกนะครับ ก็ทั้งหน้าเลยได้นะครับ เสร็จแล้วกด อ่า ก่อนกด Record นะครับ ไปเปิดโปรแกรมที่ต้องการที่จะบันทึกก่อน แล้วก็กด Record ครับ อ่า แล้วเราก็ทำได้เลย อ่า อ่า สมมุติว่าอันนี้ทำเสร็จแล้ว เราก็ไป stop recording นะครับ ไฟล์วิดีโอก็จะมาอยู่บนหน้า powerpoint โดยอัตโนมัติ เราจะขยายก็ได้นะ จะย่อจะขยายก็ได้นะครับ อ่ะ ลองเล่นดูนะครับ play ดู แล้วเราก็ทำได้เลย อ่า อ่า สมมุติว่าอันนี้ทำเสร็จแล้ว เราก็ใช้ได้นะครับ สังเกตนะครับ ตอน record เนี่ยต้อง audio นี้ต้องเป็นสีฟ้าอยู่ด้วยนะ ถึงจะ record เสียงเราเข้าไป แล้วก็โชว์โชว์เมาส์อ่าก็ตรงนี้นะครับ ต้องต้องมีสัญลักษณ์สีเทาๆอยู่ด้วยเนาะโอเคครับ จบแค่นี้นะครับอ้อลืมบอกไปถ้าจะส่งเป็น powerpoint ก็ส่งทั้ง powerpoint ทั้ง powerpoint นี้ได้เลย หรืออยากจะดาวน์โหลดมาเป็นไฟล์วิดีโอก็ทำได้ด้วยการคลิกขวานะครับ แล้วก็ Save Media As ก็ทำเป็นวิดีโอได้เหมือนกันครับ โอเค แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนชื่อตั้งชื่อได้ตามต้องการนะครับผม ขอบคุณนะครับ